เร็ว โอ้ยนาริตะโตเกียวซาลอนโอ้ย ทำผมอะไรเนี่ยทำกี่บาทครับ ช่างทำผมตัดผมให้กี่บาทเนี่ย
10 บาทค่ะ
10 บาทใช่ไหม
แถมฟรีได้นะคะ
ลดราคาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยโอ้
ได้ค่ะลดแถมฟรีได้นะคะ
โอเคค่ะเอาทำมาค่ะ ลูกค้าไม่มีตังค์เลยช่วยเหลือลูกค้าหน่อยเด้อ เอาผมสีดำได้ไหมคะเปลี่ยนสีหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาแบบว่า เอาทรงแบบหล่อๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่างเรียนมาจากที่ไหนคะเนี่ยใครสอนช่าง
แม่ค่ะแม่ผู้ชายวิชาขาวค่ะ
ช่างจะตัดสวยไหมนะ ทำออกมาตลก
ดูดูกัน
โอ้เอาอีกทรงหนึ่งเอาทรงนี้ไม่เอาเอาอีกทรงหนึ่งค่ะคนช่างเร็วๆค่ะ มาเอาอีกทรงหนึ่งอีกทรงหนึ่งมา
อันนี้จะทำยังไงนิดนึง
เฮ็ดไปรวด โอ้ เอาเจ้า โอ้ยโอ้ยใครขี่หลังพ่อ โอ้ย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 ทำไมช่างมาขี่หลังลูกค้า ช่างอย่ามาแกล้งลูกค้าแบบนี้ไม่เอา
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ เอาให้ดีๆช่างตัดผมยังมาขี่หลังลูกค้าเว้ย
เดี๋ยวตัดผมให้
เอาทำเลยครับ แต่
เขาไม่ได้ตัดผมเขาตัดผม
เอาคนหนึ่งก็ตัดคนหนึ่งตัดคนหนึ่งก็ตีไง แต่
เขาหวี
ช่างมีสองคนไง อ่ะแต่
มากเขาอันนั้น
อ่ะโอ้ตัวเคียงหูไปโอ้ย
ช่างแต่งหน้า
อย่าเห็ดหูพ่อลูก
ช่างแต่งหน้า
เออเอาเห็ดเอาแต่ ตัวเรื่อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเข่าตาไปดิเป็นไง เอาดีขึ้นอย่างนี้แม่ลูกดีขึ้นแบบนี่แม่
อันนี้เหรอ
ดีขึ้นนี่
ได้ค่ะเบิกเอ็
เฮ็ดไปรวด เฮ็ดแปดมันสวยอย่าไปเตะหมอนพอได้หมอน นี่ มาเตะตาหมอนเฮาพ่อใหญ่อันนี้ นัตตี้เนี่ยละบอก ไปติด
ได้ยัง
โอ้ยหล่อมาก
เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
หล่อ หล่อไม่เป็นยาบันยัง
เหมือนตอนเด็กๆเลยอ่ะ
อันนี้หล่อไหมนี่
ไม่ได้
อันนี้หล่อไหมเนี่ย
พ่ออย่าน้องอ่ะ
อันนี้หล่อไหมเนี่ย เอา
อย่าทำน้องทำน้องอ่ะ
มาเตะกล้องไฟไหลเพราะไงตัวเกี่ยวเจ้านั่นนะ
นี่นะ
เอามาตีพ่ออย่างบัดนี้ มาเปียพ่อทำไมเมื่อกี้น่ะ
พ่อดูนี่
เอาเห็ดไป ทำเป็นวดลูกอันนี้มันสวยมันงามนะ
เนี่ย
อันนี้มันสวยมันงามก็ทำไปด้วย ตลกมากลูกค้า ลูกค้าตลกจริงๆ
ไง ก็ใส่ชุดนอนมาก็ตลกสิ
ลูกใครก็เรียกออกประเทศโยมมันนี่เอาหมุนเรียนลูกค้าง แต่
อย่า ลูกค้า
ขออนุญาตหอมแก้มช่างตัดผมหน่อยนะ
ไม่ได้
ได้ไหม
ว่าอันนี้สีเขียวสีเขียว
เอาเห็นไป
เดี๋ยวเปิดสีดำก่อน
เอาสีใหม่มา
เอาสีดำสีดำ
สีใหม่มา
สีดำสีดำสีดำใส่สีดำก่อนนะคะลูกค้า
ค่ะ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 ลูกค่ะ
ตรงนี้ก่อนนะ
โอเค เอาทำสิ เอามาทำผมให้พ่อสิ แต
สีมันจะดำนิดนึงนะคะ
่
เดี๋ยวจะใส่สีดำก่อนนะคะลูกค้า ค่ะจะใส่สีดำก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนค่ะ ก่อนค่ะ นี่เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ เป็นยังว่าเจ้าเนาะ
แต่งก็แต่งก็แต่งแล้วก็แต่งแล้วก็แต่งแล้วก็แต่ง
ให้ดีลูกให้ดีเอาให้ดี ทำไปเลยให้มันหล่อๆ
อันนี้เหรอ
รอแล้ววันนี้
ตรงนี้ยังไม่หรอเฮ้ย
โอ้ย อีโตก ลูกค้าช่วยด้วยแม่ค้าโอ้ย พ่อค้าบุกแล้วนี่ถ้ากับผมบุกทำร้าย โอ้ยโอ้ย
อย่าเกี่ยวอย่าทำลูกค้า
ลูกค้าเป็นลมแล้ว
มา ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ทำผมเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกค้าหลับแล้วครับ โอ้ตีตะกล่องข่อยไว้อันนี้ก็ได้ เตต้องข่อยโอ้โอ้เอาให้ดีๆโอ้ย
เสร็จแล้ว
ไอ้เนื้อหลังเราเป็นหมอนวดเหรอ มาใครนวดไหนพ่อมา
หนูจะมา
เดี๋ยวพ่อมาพ่อจะหมอนก่อนแป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาหมอนก่อนเนี่ยเดี๋ยวเอาหมอนก่อนนี่ เออนะ โตเกียวนวดหลังเดี๋ยวเราพ่อนอนลงก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงอย่างนี้ เอามานวดหลังใครนะใครอยากนวดเชิญเชิญเอาเห็ดเอาเลย บีบหลัง
เก็บไปทางนู้นเก็บไปทางนู้น
โอ้ยมาดีเถอะเนาะ
ไก่เค
มาดีเถอะเนาะมีคนมาบีบหลังให้เงินกับบริเซีย เอาเห็ดเอาลูก ผมบอกกับเป็นช่วงไปถูกไปทีไปแล้ว โอ้ยมาดีแท้เนาะมาสมทรงคาถอดคาเทือมสูงเงินทรงค่ำแท้เนาะ
ขอ
อันนี้หมอนวดสูตรอะไรคะแก้โรคอะไรคะ
ไม่รู้
แก้ปวดหลังไหมคะ อันนี้นวดกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
หก
ตีกล้องข่อยพะเนี่ยเกี่ยวเจ้าตีกล้องข่อยอีกแล้วนั่นน่ะเจ้าน้อยนั่นน่ะ เยอะมากเยอะมากครับพี่เออ
ไม่เห็นดาบ
เห็นไหม อันนี้หมอชั่วโมงจักบาท ถือตาพอ ชั่วโมงละกี่บาทคะ
11 บาท
ทำไมแพงจังลดราคาให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะแล้วก็แถมฟรีด้วยนะคะ
โอเค เอาโตเกียวสระผมให้พ่อเลย โอ้ยพอดี ปวดหลังพอดีเลยโอ้ยคำคุ้นเถอะเนาะลูกไข่เนาะ ลูกคำลูกคุ้นแต่เนาะเออบีบคอบีบไอ้ตามนี้ไหม
พ่อน้องเปิด
เดี๋ยวมาเปิดด่าควาย
ไม่ใช่เปิดหลัง
โตเกียวอย่ามาแกล้งลูกค้าหลาย อย่าเหตุอย่าเหตุให้ดีๆเอาปิดลงดีๆมันจะอายคนเออ
เกี่ยวแบบขับ
เออเอาโอ้ย มันเหมือนหรือเปล่าหัวใจนี่ไม่ใช่แท่งแท้โอ้ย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 อย่าเห็นลูกค้าโอ้ยหน่อ มีคนแกล้งลูกค้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ตายลูกค้าขี้แตกกับบัดนี้ เพราะเจอ หมอนวด เรียกเราบ่เนี่ยเสียแล้วบ่ เสียแล้วตี
จะไม่เสร็จ เสร็จแล้ว
เอาหนวดเอาจ่ายตังค่ะ ทอนเท่าไหร่คะ
30 บาทค่ะ11 บาท
อีกว่าเปิดอะไรมึงเหรอ
11 บาทค่ะ
แค่ตีกล่องข่อยเพราะไง no อันนี้
11
you cannot
11 บาท
อันนี้ของพ่อจับไม่ได้มันอันตรายปากกามันเปื้อน
10ไม่เอาไม่เอา 11 11
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
พ่อ
มันจะเสียบตาปากกามันเด็กได้ไม่ได้ไม่ใช่ดินสอ
ไม่ ไม่ไม่
เอานี่ปะ
พ่อ พ่อ
ครับผม อะไรครับ
พ่อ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 
เออเอา ลูกค้าอันพวกอันสร้างให้พอนกความหัวกับบันนี้บีความหัวไป จ้าความหัวมันเป็นวีใบเด้อขอลองเด้อ
11 บาทค่ะ11 บาท
ยาความ
11 บาทค่ะ11 บาทค่ะ10 บาทอ่ะ
มีค่ะ
อาจีค่ะ
พอไหมครับ
พอดีบาทค่ะ10 บาท
อาชีพ ตื่น6 โมงเช้า
ประมาณเก้าสาม
ในตาตื่น6 โมงเช้าพี่น้องอย่าเตะด้วยลูกโอ้ยนอนเตะอีกเดียว จะมันอีหยังซุ่มนี่ก็ได้ มาลุมซุ่มซวยให้ลูกควายนี่ มาลุมซุ่มซวยให้เอ้ยหาอะไรคะ อย่าเตะกล้องพ่อโอ้ยโอ้ยอย่าเตะ สร้างให้ผมก็หมอนวดนวดหลังมีแห้งมีแห้ง เอามาขี่หลังพ่อมันมาเร็วๆมา อย่าทำได้แต่ไม่เอาลูกไม่น่ารักงั้นนะ อย่าเตะมอนพ่อโอเคไหมคะ FC เขาดูอยู่
เราผิดขวด
มานี่มาเล่นกับพ่อนี่มาเร็วๆ
โอ้สัตว์ผีขวด
มาเป็นหมอนวดขาเหนียวเร็ว
ไม่ ปิดร้านแล้ว
ออกไปได้แล้วเหรอ
ปิดร้านแล้วจะอยู่
เปิดจากโมง
10
ลูกค้ามาลายแล้วเปิดจากโมง ยังล่ะ คือยังขึ้นล่ะ เอาเนื้อใส่กระเป๋าพ่อหน่อยเร็ว
พี่เราพี่ครับพี่ครับ
โอ้ย
พี่ครับพี่ น้ำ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 หายไปไหนอ่ะ มาหายไหนแล้ว มาหายไหนแล้วตรงนี้เปล่า อันนี้น้ำหอมน้ำหอมฉีดน้ำฉีดหอม อันนี้น้ำหอมฉีดน้ำหอม
ลูก ลูกกับกวนกวนตีกล่องมันตั้งใจตีมันกวน
ฉีดน้ำหอม ฉีดน้ำหอมไหม
ค่ะ อันนี้มัน original orange juice ไม่ใช่เหรอ น้ำส้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
Orange juice ไม่ใช่เหรอนี่
ไม่ใช่
Orange juice ไม่ใช่เหรอนี่
อันนั้นมันเป็นรูปเฉยๆมันเป็นรูป
โอ้
อันนี้คือสตรอเบอรี่นี่
นางอีดีปื้อออก มันจะเห็น
แล้ว พ่อทำไมมีตัวสตรอเบอรี่สองอัน
เพราะว่าลูกค้าชอบกินสตรอเบอรี่
ไม่ใช่ค่ะพ่อเป็นบ้า
โอ้ย พ่อเจ้าเป็นบ้านะ ในตาได้พ่อผีบ้าจะลูกหนูรู้ไหม ในตาได้พ่อผีบ้าดิ
ฮะ
ในตาได้พ่อเป็นผีบ้านะ เข้าใจไหม ผีบ้าไหมนี่ ผีบ้าเป็นผีบ้าเป็นคนดีนี่ พ่อหนูเป็นผีบ้าเป็นคนดี
ไม่บอก
เป็นบ้าไม่ใช่เหรอพ่อหนูนะ ฮะ
พ่อจำได้ไหมวันนั้น
จำบ้า
วันนั้นน่ะพ่อตอนเช้าว่าพ่อกำลังจะเปลี่ยนชุดที่หนู พ่อใส่กางเกงใส่แฮมเพิร์ดแล้วใส่ทำไมมันตอนเช้า
อะไรนะ เอาใหม่
ก็แค่นี้แหละ
ก็บอกอีกทีหนึ่งแน่มันก็จำว่าไรเนาะสู
เอาไปเรียกไม่ขับหาพี่อื่นเอาหนูไม้กว่า อันเอามาให้พี่ตรงนี้ค่ะ แล้วหนูไม้กว่าหรือเอาเราไม่นอนไหมเอา เราไปเอาเราไปส่งก่อน เดี๋ยวพี่เอาวันนี้ไปเดี๋ยวพี่เอาวันนี้ก่อน เดี๋ยวนี้ไปเอานี้ไปเอานี้ไป
ใส่
ใส่นี้ สิ ไหน ใส่
<laughs> คือหลองเพียงแต่ใส่ใส่ใส่
ใส่ไม่เอาไม่เอาใส่เอา มันต้องกินแล้วนะคะน่ะ
แน่ ทำไมทำงั้นนะลูก
ลูกค้าไม่ต้องกินแล้ว
เอาไปมาดีๆลูกเอ้ยก็เลยเอาดีๆเอาหนูเล่นกับพ่อมา เราต้องสอนมาเลยมา เล่นน้ำกันอย่าฆ่ากันลูกเอ้ย เล่นน้ำกันอย่าฆ่ากันนะลูกนะ พูดนะ กวางดางนะพูดนะ <laughs> โตเกียวไปดูสิพี่เป็นอะไรแล้วนะพี่หนูนะ พี่หนูกองก้นกูโดดอยู่นะ พี่หนูกองก้นกูโดดนะไปดูซิพี่เป็นอะไรนะเกียว พี่ตาเป็นอะไรนะไปดูซิ
พี่ดาไป
นั่นหนูเป็นอะไรพี่ดีตาไปดูซิเร็วๆร้องไห้หรือเปล่า
พี่ตาย
พี่ว่าพี่แอบพี่ตาแอบซ่อนอยู่ไหนเร็วๆถือไปด้วยกันเร็วๆเร็วๆ โอ้โอ้จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บพี่เรา
ไม่รู้ค่ะ
จุ๊บพี่เร็ว
รู้ว่า
ๆเอาเร็วๆมาจุ๊บพี่ก่อนเร็วๆจุ๊บพี่ในตาก่อนเร็ว
ดู ไม่
เร็วเร็วเร็ว พี่ในตาเป็นอะไรคะ โอ้ย น้องเอาอะไรน้องยากของเล่นบ่ หรอ โอ้ยให้แล้ววันนี้ มาเลยพอมาเนี่ยมา ลูกมา เราโตแล้วเราไม่ร้องไห้หรอกลูกให้น้องเล่นซะ ลงมา เอาลูกขึ้นมาดีๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เอามา โอเคเครียดแล้วเครียดแล้วโอ้ยเครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดน้องแล้ว ไหนที่ตาเครียดตอนนั้นนี่ เอามาเล่นเอามาเล่นกันเร็วๆลูกมา ขอเลยมิส
ไม่ดู
หายยังหายยัง หายยังหายยัง ไม่พอใช่ไหม ที่ชู่เปียกอยู่ไหนนะ เอาผ้านี่เอาผ้าตัวเองนะ หายแล้วเราจะไปอาบน้ำแล้วไป ใครจะไปอาบน้ำยกมือขึ้น ใครจะไปอาบน้ำยกมือขึ้น เร็วๆ พออาบน้ำหน่อยได้ไหมพออาบน้ำให้ช่วยๆนะ สระผมไหม สระผมไหม สระบ่ สระบ่ เอา มากอดพี่เลยมากอดฮะมาเรียมากอดพี่มาแล้วลุกขึ้นมา
ไม่
กอดครั้งเดียว มากอดพี่หน่อย เร็วๆ กอดพี่ดีใจหน่อยเร็วๆ เร็วๆเร็วๆพี่ตาเครียดแล้วนี่ กินมาไหม กินนมไหมคะ นมแบบกินแบบกล่องแบบขวดคะ เอาแบบอะไรคะ
เออเป็นขวด
แบบขวดโอเคโอ้ยกินขวด เตรียมขวดมาเต็มกระเป๋าอยู่ เอามาแล้วเย้อ่ะกอดพี่ก่อนมากอดหนึ่งครั้งนะลูกเนาะมากอดกันมา อ่ะกอดกันไม่กอดกันลูกครั้งหนึ่งโอเคจุ๊บด้วยจุ๊บใกล้มาก <laughs> พี่ตาหายนะตบมือกันเร็วตบมือเย้เอานอนลงแม่เจ้า นอนเวียนที่บ้านนี่10 โมง มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหยียบ
มามา
โอเคโอเคโอเค มา เอานอนนมให้
อยากกินมัมมัม
ครับผม
อยากกินมัมมัม
จ้า
อยากกินมัมมัม อยากกินมัมมัม
จ้า
อยากกินมัมมัม
จ้า
อยากกินมัมมัม
แป๊บนึงเอาที่ให้อยู่
อยากกินมัมมัม
เอานอนเบนนอนเบนเร็วๆนอนกลางเบน นอนกลางเบน เอ้ยกินนมอยู่5 ปียังกินขวดนมอยู่เอ้ยก็ได้ เขียวก็เลย บะปงให้เทียนะ